เป็นได้อาการเป็นได้
โอ้ ยังดีอยู่ยังดีอยู่เหงื่อแตกพักเลย
เอา ดูเสียอีบ อย่างตายออกแล้ว
สูง
แชร์เว็บปีศาจ
เก็บของเก็บของ
เบิ้งไว้
จะไปเหนื่อยกันอีกรอบ
ดีอยู่ลงทางไง
เออ
เอ้ยฟันไม่ได้แข็งขนาดนั้น
ลงทางยากนี้ได้แบกคันนี้แน่นอนเหรอเนี่ย เออ
โอ้ยอย่าพาลง
หาขวานไม้คนละท่อนเลย
เอาขับไปเลยเข้าใจตัวขับไปละ
ไม่เราอย่าหาไม้คนละท่อนสิ เราเห็นไม้ตรงไหนเราต้องรีบจับโยนทิ้ง
<laughs> บ่มาอีกแล้วที มันจำทางได้ป่ะเราวินนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลงแล้วลงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้คนเดียววันนี้
คนกว้างนี่
เป็นไรไหมพี่
เจ็บว่ะ โอ้ยกรถมาขึ้นนะเนี่ย
แห้งมาไหวแล้ว
เออไปพักลานหินหนึ่งสองหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวดึงรถก่อนเอารถก่อน
เอารถกัน
หันหลังใส่
เอา หนึ่งสองสาม
โอ้ยมาทันได้ถ่ายรูปเลย
ตั้งไม่อยู่
เอาขึ้นสอดมาทางนี้
แจ็คไปทางไหนบัว
<laughs>
800ดีมาติดร่องนี่แหละ
เออ ได้อยู่ขึ้น
ติดตรงนี้แหละ โอ้ร่องปราบเซียนเลยตัวเนี่ย มาตอนฝนได้เด้มันจะลงทางนี้น่ะ
ไปทางนี้
ฮะ
ไปทางนี้ กำคัดกำคัด ไปตั้งลำก่อน
โอ้ยลอย
<laughs>
ข้างลอย
กำคัดกำคัดติดเกียร์อยู่เออ
ติดเกียร์ด้วย เห็นแกลงอยู่บ่ โอ้มันจะฮอดแล้วนะ
เห็น เนี่ย <laughs> ดับเครื่องดับเครื่อง <laughs> เป็นยังไง
โอ้ย
เดี๋ยวไปพักอยู่ร้านหินเอา
แห้งเบิด
<laughs> หมดแรงหมดแรง
แรงหมดก่อน
เอาหนึ่งสอง เดี๋ยวค่อยไปพักอยู่ร้านหินเอา
เห็นไหม
ยังมาก่อนขึ้นว่าไปยังกันตอนลงนะ
<laughs>
ตรงยากๆไม่ล้มเนี่ย ไม่ นะแกลืมหาเกียร์หรือเปล่า
ฮะ ใช่ใช่ติดเกียร์อยู่ น้ำหม้อน้ำ
น้ำมันครับน้ำมัน
น้ำมันล้น น้ำมันหก
น้ำมันเยอะ
น้ำมันหก
เดี๋ยวมันใกล้ถึงลานหินแล้วล่ะ
เราลงทางนี้ไหม
ฮะ
ไม่ไปแล้วไปนี่ดีกว่า
<laughs> อย่าลงนี่เลยพี่
บอ
ห่างจากจุดสไปนิดเดียวนะสไปมุมนะ เห็นไหมเนี่ยไปทางไหนวะ
<laughs> ไปนี่ไปนี่ ก้มก้มก้มเอียงรถ เอียงรถเอียงรถไปไปผ่าน เนี่ย
แกหมดแรงแล้วพี่ว่า
เออ
บอก
เวียนมานี่เวียนมานี่
แรงเบ็ดแรงเบ็ด
เดี๋ยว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 
อันไหนไม่อยู่บอก
ถ่าย
โอ้มีคอนเทนต์แล้ววันนี้ นั่งเลยพี่นั่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม เออเดี๋ยวพาไปพักจะเครื่องชั่วโมงดอกเวียนมาเอาคันนี้ลง เพี่ยไปขี่คันเว็บ
ไหลเกียร์นึงบ้างนะพี่
แรงหมดนะ เอาก่อนพี่
อันนี้คือผ้าอะไรครับเนี่ยผ้าเช็ดรถ
ผ้ารอง
ลองโอ้กันล้มทางเดียวตลอดด้วย <laughs> รู้แล้วล้มสองทางแล้ว ล้มฝั่งนั้น
เอาหนีหนูไหม
บอ เออ